เหนื่อยกับการให้ลูกวัยประถมขยันเรียนหนังสือใช่ไหมครับ
แค่เรียนในห้องทั้งวันแล้วจะให้กลับมาทบทวน ก็น่าเบื่อแต่การเรียน DeeDeal Class
แต่การเรียน DeeDeal Class นั้นสนุกเพราะครูปอจะพาน้องทุกคนขึ้นไปบนอวกาศ ซึ่งจะประกอบไปด้วยดาวฤกษ์แล้วก็ดาวเคราะห์อันแรกนะครับที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุดนะครับ นั่นก็คือ
และครูเยลจะพาน้องๆ ไปตะลุยด่าน พิชิตการคูณ การหาร
ไป เริ่มข้อแรก โจทย์มา สามสิบแปดจุดสาม ประมาณ สามสิบแปด ใช่ไหมคะ
อ่าสร้างทักษะการจำด้วยเทคนิคสุด
ว้าว ส่วนประกอบของต้นส้มเนี่ย ประกอบด้วยอะไรบ้างนะ
รถคันนี้เนี่ยกำลังหยุดนิ่งนะครับ สมมติพี่ปอออกแรง หนึ่งร้อย นิวตันนะครับ ไปทิศทางนี้นะครับ พี่ปอจะมาสอนเทคนิคลบแบบรวดเร็วสไตล์อินเดียกันนะครับ การเรียนรูปแบบใหม่ต้องสนุกให้เด็กอยากดูซ้ำๆเพื่อทบทวนความเข้าใจ
แล้วต้องเรียนที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ เพื่อความสะดวก
มาเปิดโลกรักการเรียนให้ลูกของคุณกันนะครับ
มาเปิดโลกรักการเรียนให้ลูกของคุณกันนะคะ